กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้ก่อนที่จะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันเพิ่มเติมสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่กำลังมองหาแหล่งข้อมูลดีๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะลงทุนเองก็ตามครั้งนี้ค่ะกันตนา Movie Mall นะคะร่วมกับนิตยสาร SME ชี้ช่องรวยค่ะเขามีการจัดสัมมนาพิเศษขึ้นนะคะเพื่อที่ใครสนใจอยากจะลงทุนเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองนะคะแล้วก็พบกับสุดยอดแฟรนไชส์หลากหลายรูปแบบที่ลงทุนน้อยกำไรงามนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร้านอาหารร้านกาแฟความงามหรือว่าแฟชั่นเองก็ตามนะคะพร้อมแนะนำพื้นที่ทำเลทองในการลงทุนกับโครงการกันตนา Movie Mall ทั่วประเทศนะคะซึ่งการสัมมนานี้จะเกิดขึ้นวันที่ 6 กุมภาพันธ์ค่ะในงานกันตนา Movie Mall ชี้ช่องรวยนะคะเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาณศูนย์4อาเซียนชั้น 10 อาคารไซเบอร์เวิลด์นะคะและเฉพาะผู้ที่มางานนี้เท่านั้นก็จะมีส่วนลดพิเศษสำหรับการลงทุนให้ด้วยนะฉะนั้นใครสนใจยังสามารถโทรไปสำรองที่นั่งกันได้นะคะงานนี้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ 0939573887 แล้วก็ 029336873 นั่นเองนะคะก็วันศุกร์นี้แล้วนะใครที่มีความตั้งใจอยากจะมองหาแหล่งลงทุนอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการของตัวเองเนี่ยก็ลองไปฟังข้อมูลกันได้นะคะข้อมูลดีๆแหล่งข้อมูลดีๆมีเพียบเลย
ครับ จ้ะ ที่สำคัญ ฟรี
ฟรีค่ะฟรีค่ะแล้วก็ตอนนี้กันตนามูฟวี่มอลล์ก็เขาบอกว่าตอนนี้ขยายไปนี่เกือบกับ1,000
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
แห่งแล้วด้วยนะก็ทั่วหลายๆจังหวัดก็ให้ความสนใจกันมาก
ครับ คือบางครั้งคนเราที่อยากจะทำธุรกิจเนี่ยทุกคนมีความตั้งใจนะแต่บางครั้งอาจจะเริ่มต้นไม่ถูกแต่นี่การไปรับฟังคำบรรยายจากคนที่เป็นกูรูหรือว่าคนที่เป็นผู้รู้จริงๆเนี่ยมันช่วย
ค่ะ
<coughs> ย่นระยะเวลาในการเดินทางของเราได้เยอะนะงานดีๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ
ใช่ในวันนั้นหนูไม่อยู่นะ
ไปเหรอ
ว่าจะไปฟังเปิดร้านของเขานั่น
จะลาออกอีกแล้วเหรอ
<laughs> มา SMS กันต่อดีกว่า นะมากันที่ SMS เลยนะคุณผู้ชมส่งข้อมูลเข้ามาให้ครบ
ขออย่างเดียวร้านที่จะเปิดเนี่ยไม่ว่ากันแต่จะเปิดร้านกาแฟ
นั่นแหละก็เราจะ รีเวิร์สใหม่ไง
ที่บ้านหนูเนี่ยยังมีถ้วยของเก่าอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ
ถ้วยกาแฟ
ทุกอย่างครบเลยนะคุณนพวุฒิ2 พฤษภาคม 2533 เวลาเกิด 8:34 น.ลัคนาราศีนะไม่ได้บอกจังหวัดส่งเพิ่มเติมนะคะถามเรื่องงานรับราชการทหารดีหรือเปล่า
8.34 เป็นพุธกลางวัน ตอนนี้ย่าง25นะ ซุป ไม่เด่นนะครับ ไม่เด่นนะครับ แต่ถ้าใจรักจริงๆเชียร์ถ้าอยากรับราชการทหารเรือเน้นเลยนะฮะเน้นทหารถ้าอยากรับราชการทหารเน้นทหารเรือ จ้ะ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคุณอนุชานะคะเกิดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2510 เวลาเกิด 11:30 น.พุธกลางวันถามเรื่องของการค้าขาย
พุธกลางวันถูกต้องนะไม่ได้บอกว่าขายอะไร สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้า ย่าง49ที่กำลังจะมาถึงกัมมะเป็นสี ทายดี และมีโอกาสเข้าหุ้นร่วมลงทุนด้วย นะครับและด้วยพื้นชะตาเกณฑ์ในแง่พื้นดวงเนี่ยการมีพันธมิตรคู่ค้าหรือหุ้นส่วนเนี่ย ใช้ได้นะจะเกื้อกูลถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของเงื่อนไขสัญญาหรือข้อผูกมัดอะไรทำกันให้ชัดเจน สนิทแค่ไหนก็อย่าละเลยนะหลังวันเกิดไปแล้วจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีในเรื่องของการทำมาค้าขายครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณน้องนะคะ 14 สิงหาคม 2515 เวลาเกิดค่ะประมาณตี 5ถึงตี 5:30 ฟ้าสว่างเป็นวันจันทร์ ถามงานถามเงินถามความรัก
ดูแล้วฟ้ายังไม่น่าจะสว่างนะในช่วงเวลาที่คุณเกิดนะครับคุณน้องก็ยังเป็นคนวันอาทิตย์อยู่ วันอาทิตย์ตอนนี้อยู่ในช่วงย่าง43 ถูกต้องกาลีจี้เรือนงานจี้เรือนเงิน นะครับแล้วก็ แต่ความรักทายดีนะ ถ้ายังโสดจะได้เจอครับนะถ้ามีคู่ก็อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นแต่งานนะระวังมีปัญหามีเกณฑ์ในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงระวังเรื่องสภาพคล่องรวมถึงอุบัติเหตุด้วยหาโอกาสซื้อมีดโกนนะถวายพระสงฆ์
มาในส่วนของจดหมายกันบ้างดีกว่านะคะ เด็กชาย ปรัชญา
จ้ะ
เกิดวันที่ 29 ธันวาคม 2549
29 ธันวา 49
เวลาเกิดตี 3:12 นาที
ฟ้าสว่างเป็น
วันศุกร์ค่ะ
น้องยังเป็นคนวันพฤหัสอยู่
น้องจะเปลี่ยนชื่อ
ต้องดูชื่อเก่า
จากเดิมคือปรัชญาหรือปรัชญานี่แหละปอปาเราเริ่มอากาศ
เลขศาสตร์ไม่ค่อยสวยอยากเปลี่ยนเป็นอะไรครับ
ชื่อแรก ธนพัฒน์ค่ะทอทงนอหนูพอสำเภามหันอากาศทอทหาร
โอ้ยไม่ได้เลยแหละ
ชื่อที่สอง
อ๋อยังมี
มีอีกค่ะ ปอปาตอเต่าสระอิ พอสำเภา
ไม่ได้ครับ
ชื่อที่สามชื่อสุดท้ายละค่ะ
เพราะว่าก็จับหลักผิดแง่เลยอ่ะ
กสิพัฒน์กอไก่ สบรศรีสระอิพอสำเภาไม่หันอากาศทอทหาร
รอเรือมีไหมไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มี
ติดตรงคืออย่างนี้ฮะน้องเกิด29 ธันวา
ธันวา
49ใช่ไหม
ใช่ค่ะฟ้าสว่างวันศุกร์ตี
เวลา
3:12
คือน้องเนี่ยเป็นคนวันพฤหัสฉะนั้นชื่อต่างๆที่บอกมาเนี่ยมันมีทั้งตัวดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอทงนอหนูทั้งสิ้นฉะนั้นกลุ่มนี้ควรจะเลี่ยงนะจ๊ะและน้องเป็นผู้ชายควรจะเริ่มด้วยตัวสอเสือสอบรสี สอสลาหอหีบลอจุลาหอนกฮูกนะไปหาชื่อมาเดี๋ยวผมตรวจให้นะ
ถามการเรียนแล้วก็อนาคตค่ะรวมไปถึงสุขภาพ
สาขาอาชีพที่ควรจะเรียนนะครับถ้าเป็น field งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศดีถ้าเป็นไอทีคอมพิวเตอร์เน้นงานซ่อม นะฮะหรือแม้กระทั่งพวกงานบริการแอร์โฮสเตสสจวตนะครับลักษณะพวกงานบริการเช่นพยาบาลทหารเรือตำรวจน้ำอีกกลุ่มหนึ่งฮะทำงานภาคสถาบันการเงินก็ใช้ได้ถ้าไหวก็เชียร์เลยนะพวกแพทย์เภสัช นะรวมไปถึง ถ้าเรียนกฎหมายก็เน้นนิติกรผู้พิพากษาลองสังเกตให้ดีว่าน้องเขาชอบแล้วก็ถนัดอะไร
จ้ะเอาล่ะเอามีเลขบ้านเพิ่มเติมด้วยค่ะ115
15เป็นกำลังพระจันทร์แล้วก็เป็นคู่มิตรด้วยนะมีเสน่ห์มีคน support ดีครับ
ทะเบียนรถนี่น่าจะเป็นของผู้ปกครองนะ3634
เป็นคู่มิตรแล้วก็คู่ทฤษฎีคู่ปฏิบัติผ่านทั้งคู่หน้าและก็คู่หลัง
เรื่องงามยามดีวันมงคลของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
เดือนกุมภาก็คงจะนำมาฝากกันจนถึงช่วงกลางเดือนนี้เลยนะครับ แต่ช่วงต้นเดือนยังมีรู้สึกจะมีอีก1วันนะ วันพรุ่งนี้ฮะพฤหัสบดีที่5กุมภาพันธ์กาลโยคเป็นวันอาทิตย์ดีแต่ว่าอัคคนิโรธตกในป่า ประกอบการมงคลได้แต่หลีกเลี่ยงการประกอบการมงคลในป่าแล้วก็ควรไม่ควรจะออกรถนะครับช่วงเวลาที่ดีที่สุด 16:31 น.ถึง 17 น.แต่คนที่เกิดวันพุธกลางคืน ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้นะครับต่อด้วยช่วงกลางเดือนมีอยู่2วัน พฤหัสบดีที่12อัคคนิโรธตกในผืนแผ่นดินนะถ้าเป็นดิถีเป็นข้างขึ้นหรือข้างแรม9ค่ำถ้าอัคคนิโรธตกก็ขอให้หลีกเลี่ยงในเรื่องของการขุดหลุมฝังเสาปลูกบ้าน ที่เหลือประกอบการมงคลได้เพราะว่ามีดิถีที่ดีอย่างวันสิทธิโชค ซึ่งหมายถึงความสำเร็จสมปรารถนาช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับ 16:31 น.ถึง 17 น.พุธกลางคืนหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ต่อด้วยจันทร์ที่16กุมภาพันธ์นะครับวันนี้สามารถประกอบการมงคลได้ทุกประเภทไม่ได้มีข้อยกเว้นฤกษ์ล่างมีดิถีกลางๆอย่างวันปลอดคือปลอดทั้งดีและไม่ดีกระโยกเป็นวันอาทิตย์ดีซึ่งหมายถึงวันแห่งความเป็นใหญ่ ถ้ามีสิ่งปลูกสร้างใดๆวันนี้ก็จะมั่นคงยั่งยืนสถาพรนะครับ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดเนี่ยช่วงเช้าคือ 9:01 น.ถึง 9:30 น.วันนี้เหมาะนะฮะสำหรับคนที่คิดอยากจะเปิดกิจการห้างร้าน นะเพราะว่าฤกษ์บนในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นก็เป็นมหัทธโนฤกษ์เลิกเศรษฐีฤกษ์พ่อค้าแต่คนที่เกิดวันอังคารควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้
ก็ไปในส่วนของฤกษ์งามยามดีนะคะวันมงคลของเดือนกุมภาพันธ์นะคะคุณผู้ชมก็สามารถเลือกวันในการทำการมงคลได้หรือว่าช่วงของเวลานะถ้ามันไม่สะดวกจริงๆ
จ้ะ
ก็ยึดถือวันก็ยังพอได้อยู่นะคะส่วนใครที่อยากติดตามนะรายการต่างๆของทาง Miracle Channel ย้อนหลังตอนนี้ก็สามารถรับชมย้อนหลังได้แล้วนะคะเข้าไปที่
จ้ะ
YouTube แล้วพิมพ์ตามนี้เลยนะบางท่านบอกหาไม่เจอนะพิมพ์ตามนี้นะคะ Miracle Channel เว้นวรรค TV Thailand นะคะก็จะสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้เผื่อใครอาจจะพลาดไปในของแต่ละช่วงของรายการนะคะก็ติดตามกันได้แล้วก็นอกจากนี้ค่ะสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ
จ้ะ
Miracle Channel ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Fanpage Miracle Channel TV นะเข้าไปกดถูกใจเข้าไปคลิกไลค์กันนะคะในส่วนของ รายการเปิดดวง 12 ราศีก็จะมีภาพรวมของ 12 ราศีเนี่ยในแต่ละวันที่คุณได้ย้อนกลับไปทบทวนกันด้วย
ครับ
หรือว่าใครอยากที่จะทราบช่องทางการรับชมนะคะว่าสามารถรับชม Miracle Channel ได้ช่องทางไหนบ้าง เพราะตอนนี้คลื่นสัญญาอาจจะมีการเปลี่ยนไปนะก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้การส่งข้อมูลเข้ามานะนอกจาก SMS หรือว่าโทรเข้ามาลงทะเบียนกันแล้ว จดหมายเว็บบอร์ด หรือว่าอีเมล address นะคะก็สามารถระบุเรื่องราวของดวงชะตาส่งเข้ามาให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้ เราก็จะนำมาตอบกันท้ายรายการกันแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่
จ้ะ
ลงทะเบียนกันไว้นะ 14 กุมภาพันธ์กับพิธีแห่อัญเชิญพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชัน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะมาบอกกล่าวในเรื่องของรายละเอียดกันนะคะ ว่าจะเจอกันตรงบริเวณไหนบ้าง หรือว่าระยะเวลาในเรื่องของการเดินทางเริ่มต้นอย่างไรนะคะสำหรับใครที่ได้ลงทะเบียนแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าประมาณเกือบๆ300 คันรถแล้วล่ะที่เราจะร่วมขบวนร่วมกันเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะมาบอกอย่างละเอียดเลย
จ้ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมเองที่อยากจะร่วมบุญกันเนาะก็ยังสามารถที่จะติดตามหรือว่าติดต่อกันในส่วนของ Miracle Channel ได้แล้วเดี๋ยว 14 กุมภาพันธ์เราคงจะได้เห็นขบวนที่ยาวที่สุดแล้วก็แบบต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดด้วยนะกับการแห่อัญเชิญพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนี่เองนะคะ
จ้ะ
และคุณผู้ชมค่ะก็สามารถติดตามชมรายการเปิดดวง 12 ราศีได้สดๆแบบนี้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 8:30 น.ถึง 10 น.ตรงก่อนอาจารย์ไปฝากไว้สำหรับข้อคิดคติธรรมด้วยทำดีลับหลังไม่มีใครเห็นค่าดีกว่าทำดีเอาหน้าแต่ลับหลังไม่มีอะไรดีนะคะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ